เริ่มต้นเรียนภาษาดัตช์เริ่มยังไงถ้าอยากเริ่มด้วยตัวเองนะคะ อย่างแรกเลยให้เริ่มจากส่วนที่เล็กที่สุดของภาษาค่ะ นั่นคือพยัญชนะ พอเริ่มจากพยัญชนะเสร็จขยับขึ้นมานิดค่ะ เป็นคำ คำเสร็จเป็นวลีค่ะ วลีเสร็จเป็นประโยคค่ะ หน่วยที่เล็กที่สุดของภาษาทุกภาษาบนโลกใบนี้นะคะ นั่นก็คือพยัญชนะนั่นเองนะคะ พยัญชนะในภาษาดัตช์เราเรียกว่า het alfabet ภาษาดัตช์มีพยัญชนะทั้งหมด ยี่สิบหก ตัวมีบางตัวเป็นสระนะคะ แต่เชื่อว่าทุกคนคงมีครูร้อยล้านคนที่ที่สอนออกเสียงแล้วแหละ แต่ก็จะพามาดูเป็นไฮไลท์เป็นบางตัวนะคะ อย่างเช่นตัว K K เราจะต้องออกเสียง K ด้วยนะคะ ออกมาจากคอขาขามา K K นะคะ แล้วก็ตัวอื่นที่แตงคิดว่าเราน่าจะไม่ค่อยคุ้นเคยก็คือ คือตัวนี้ค่ะ แล้วก็ตัว U U นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวที่ที่อยากไฮไลท์นะคะ ก็คือตัว I ค่ะ ตัว I มีทั้งหมดหลายชื่อมาก มี Griekse I of Y นะคะ แล้วก็ตัวที่แตงไฮไลท์สีแดงอะค่ะ เป็นเป็นเป็นสระ ยกเว้นน้องตัว I ที่สามารถเป็นทั้งสระแล้วก็พยัญชนะค่ะ อย่างเช่นคำว่า baby baby ตัวนี้ตัว I เป็นสระ แต่คำว่า yoghurt ตัวนี้เยอะออกเสียงเป็นเยถูกไหมคะ I ตัวนี้ออกเสียงเป็นพยัญชนะค่ะ แน่นอนค่ะ Dutch Up กับแตงนะคะ ก็จะต้องมีแบบฝึกหัดมาให้ลองทำนะคะ ลองทำลองอ่านเป็นภาษาไทย อย่างอันแรกนะคะ อ่านว่า W C และอีกสองข้อพิมพ์มานะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้แตงด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไร คอยติดตามไปเลยค่ะ บ๊ายบาย